สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะมาปลูกหอมแบ่งจังหวัดศรีสะเกษเพิ่มนะคะ ตอนนี้ได้ใส่หลังคานะคะ ปิด ไว้เพราะว่าจะทำให้แดดส่อง ไม่แรงมาก เพราะว่าแดดช่วงนี้เดือนมีนาคมนะคะ แดดค่อนข้างแรง การเพาะปลูก พืชสวนครัวก็จะทำให้ ต้นไม่ค่อยเจริญเติบโตได้เท่าที่ควรนะคะ เห็นไหมคะว่าวันปลูกผักขะแยงไว้เมื่อวันก่อน ตอนนี้ผักขะแยงในดินภูเขาไฟ ได้ แตกยอดนะคะ ออกเยอะแล้ว แล้วก็มาชมกันนะคะ ผักที่ปลูกไว้ ประมาณเมื่อเดือนที่แล้ว ปลูกในดินภูเขาไฟ ก็มีการเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีมากนะคะ เป็นหอมแบ่งจังหวัดศรีสะเกษ หอมโบราณ ใบใหญ่ต้นใหญ่ ตอนนี้ออกดอกแล้วนะคะ ผักวอเตอร์เกรส พริก มะเขือ ปลูกในดินภูเขาไฟ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้วันจะมาปลูกหอมแบ่งเพิ่ม ใส่ในถุงดำเป็นถุงเล็กนะคะ ตอนนี้วันได้เตรียมหอมแบ่งไว้แล้ว ก็จะมาปลูกกันเลยนะคะ โดยที่ นำถุงพลาสติก ดำเล็กนะคะ ทดลองปลูกหอมแบ่งดินภูเขาไฟดู ก็จะเจาะ รูไว้นะคะ หรือว่าเป็นหลุมแบบนี้นะคะ ถุงละสามหลุมสามรูแบบนี้นะคะ ก็จะนำหอมแบ่งที่เตรียมไว้แล้วแบบนี้นะคะ ลงปลูกได้เลยนะคะ แล้วก็จะตัด หัวออก นะคะ ลงปลูกได้เลยนะคะ ค่ะ ก็จะกดไม่ต้องแน่นมากนะคะ ลงไว้ประมาณถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็แกะออกนะคะ ได้ประมาณสองหัว ค่ะ กดลงปลูกได้เลย ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ หอมแบ่งก็จะงอกขึ้นมา แบบนี้ก็จะแกะออกนะคะ ให้มีรากไว้ เพราะว่าถ้าเราปลูกหมดเลย ก็อาจจะทำให้ เปลืองได้นะคะ เพราะว่า หอมแบ่งส่วนมากก็จะติดกันแบบนี้เยอะนะคะ แล้วก็จะแกะ หัวออกเป็นหัวหัวนะคะ เพื่อที่จะปลูก ให้หอมแบ่ง เจริญเติบโตได้สวยงาม ถ้าเราปลูกหัวใหญ่มากเกินไป ก็จะทำให้ หอมอาจจะไม่พอเพาะปลูกได้แล้วก็จะแยกเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ก็จะได้หัวหอมแบ่งเพิ่มเป็น สองหัว ดีกว่าเราปลูกหัวเดียวนะคะ อันนี้วันก็เตรียมหอมแบ่งไว้แล้ว ปลูก ถุงดำประมาณ ถุงละสามต้นโดยเฉลี่ยนะคะ เพราะว่า เวลา หอมแบ่ง งอกขึ้นมาก็จะ พอดีกับถุงดำ และมีความสวยงามถ้าเราปลูกเท่ากัน ถ้าปลูกถุงละต้น ก็จะดูไม่ค่อยสวยงาม ค่ะวันก็จะเน้นความสวยงามด้วยและเน้น การนำไปใช้ประโยชน์ให้ได้สูงสุดนะคะ เห็นไหมคะตอนนี้ก็ปลูกได้ประมาณ หลายถุงแล้ว แล้วก็จะรดน้ำไว้ก่อนนะคะ ประมาณ หนึ่งคืน เพื่อที่น้ำ จะได้ชุ่มชื้น เพราะว่าดินภูเขาไฟเป็นดินที่ อุ้มน้ำได้ค่อนข้างเยอะ และดินก็จะแห้งไว ส่วนมากวันจะเน้นรดน้ำช่วง เช้าเย็น เพราะว่าทำให้ผัก มีความสวยงามและเจริญเติบโตได้ ค่อนข้างดีนะคะ เห็นไหมคะว่า ดินภูเขาไฟก็จะเป็นสีแดงลักษณะนี้ สวยงามมากนะคะ แล้วก็จะเจาะหลุมไว้แบบนี้นะคะ ต้นละสามหลุม หอมของจังหวัดศรีสะเกษก็ได้รับความนิยมระดับประเทศเพราะว่า จังหวัดศรีสะเกษเป็นแหล่ง ปลูกหอมกระเทียมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ และมีชื่อเสียงมากเพราะว่า หอมกระเทียมศรีสะเกษ เป็นหอมที่ มีคุณภาพดี ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงเมื่อเทียบกับท้องตลาดทั่วไป แต่ว่าคุณภาพของหอมกระเทียมจังหวัดศรีสะเกษก็ถือว่าเป็น หอมที่มีเกรดคุณภาพสูง เห็นไหมคะว่าตอนนี้วันก็ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ได้หลายถุงแล้วนะคะ เราก็จะปลูก ช่วงที่มีต้นหอมนะคะ เพราะว่า จะทำให้ ต้นหอมเจริญเติบโตทันกัน ในแปลงที่ปลูกไว้ ค่ะนี่ก็จะหมดแล้วนะคะ ซื้อมากิโลละหนึ่งร้อยบาท หอม ช่วงนี้กิโลหนึ่งแพงค่อนข้าง เยอะมากนะคะเพราะว่า หอมจังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะหอมกระเทียม ได้รับความนิยมสูงทำให้หอมจังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะหอมแบ่งที่ จังหวัดศรีสะเกษ มีราคาค่อนข้างสูง เวลาเขานำมาจำหน่ายนะคะ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท มันก็จะซื้อมา เป็นกิโลแบบนี้นะคะมาปลูกเป็น หอมแบ่ง ค่ะ เห็นไหมคะนี่ก็จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นหัวใหญ่นะคะหัวใหญ่แล้วก็จะลง ถุงละประมาณสองหัวก็พอนะคะ เห็นไหมคะ นี่วันก็เจาะหลุมไว้แล้วนะคะ ดินแดงค่อนข้างเหนียวหนืดนิดนึงเห็นไหมคะ ต้นนี้เราก็จะปลูก ปลูกสองต้นนะคะกระถางเนี้ย ปลูกลงกระถางแบบนี้หรือว่าเป็น ถุงพลาสติกดำก็ได้นะคะที่ลงปลูกหอมแบ่งดินภูเขาไฟ ถุงนี้มันก็ปลูกแค่สองเพราะว่าหัวใหญ่นะคะ หัวไม่สามารถแยกออกได้ บางหัวก็แยกออกจากกันได้ ความสำคัญของการมีพืชผักสวนครัวนะคะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายและ ปลอดจากสารพิษทั้งหลายโดยที่เราปลูกเองเราจะไม่ฉีดยาพวก กัน แมลงต่างๆนะคะพวก เคมีที่เป็นอันตรายต่อพืชนะคะ เราก็จะนำมาปลูกโดย เป็นธรรมชาติโดยใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยขี้ควาย นำมาผสมแกลบ ขี้เลื่อย ดินภูเขาไฟ และที่สำคัญวันใช้ กาบมะพร้าวบดนะคะ กระสอบละหนึ่งร้อยบาทมาผสมด้วยส่วนมากเราก็จะผสมแกลบเยอะหน่อยเพราะว่าแกลบ จะให้ความชุ่มชื้นกับ ลำต้นผักต่างๆที่เราปลูกไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นหอมเปรย์นะคะ หรือภาษาอีสานเรียกว่าหอมเปรย์ ก็คือผักชีฝรั่ง ส่วนมากก็จะเน้นหอมแบ่ง จังหวัดศรีสะเกษ ค่ะ นี่ก็เป็นหอมโบราณที่ปลูกไว้นะคะ ได้พันธุ์มาจากเพื่อนบ้านหรือว่าไปซื้อเข้ามาบ้างนะคะ ก็จะอนุรักษ์ไว้เพราะว่าหอม โบราณก็จะหายากแล้วต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดปลูกมาประมาณ ห้าหกสิบ ปีแล้ว สืบทอดต่อๆกันมานะคะ ค่ะวันนี้วันขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้าวันจะได้พาท่านมาชมการปลูก หอมแบ่ง ดินภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ค่ะวันนี้วันขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ